สามทางลัดที่จะทำให้คุณรวยเร็วๆค่ะ วันนี้ใครๆก็อยากรวยใช่ไหมคะ ใครๆก็อยากมีชีวิตที่ดี ใครๆก็อยากมีชีวิตที่มั่งคั่ง ถ้าวันนี้คุณมีทางลัดทำให้คุณรวยเร็ว คุณเอาไหมคะ หรือข้อแรกค่ะ คุณต้องเพิ่มทักษะให้ตัวเอง คุณลองนึกทบทวนตัวเองดูนะคะว่าตั้งแต่คุณจำความได้เรียนจบทำงานมาจนถึงทุกวันนี้ คุณมีทักษะอะไรที่มันจะทำเงินให้คุณได้เยอะๆบ้าง หรือคุณมีทักษะแค่ในสิ่งที่คุณเรียนมา แล้วคุณเอามาทำงานแล้วก็รับเงินเดือนไปวันๆ การที่เราทำงานแล้วมีประสบการณ์เป็นเรื่องที่ดีค่ะ แต่ถ้าเราทำงานเพื่อเรียนรู้พัฒนาตัวเอง เพิ่มทักษะให้ตัวเอง แล้วมี skill ที่คนอื่นไม่มี มันจะทำให้เรามีโอกาสและก็ทำเงินได้มากกว่าคนอื่นค่ะ พ่อรวยสอนลูกบอกว่า อย่าทำงานเพื่อเงิน มันหมายความว่ายังไง การที่เราทำงานเพื่อเงินอย่างเดียว มันจะทำให้เราทำงานหนัก และก็ต้องทำงานไปตลอดชีวิตของเรา แต่ถ้าเราไม่ได้ทำงานเพื่อเงิน แต่เราทำงานเพื่อที่จะเพิ่มความรู้ เพื่อที่จะพัฒนาตัวเอง เพื่อที่จะเพิ่มทักษะให้ตัวเอง นั่นแหละค่ะ เป็นการทำงานที่ไม่ได้ทำเพื่อเงิน แต่ทำเพื่อที่จะเอาประสบการณ์ต่างๆ มาพัฒนาตัวเอง สิ่งเหล่านี้ที่คุณทำ มันจะทำให้คุณมองเห็นโอกาสในการทำเงิน เพราะว่าการที่คุณไปเรียนรู้พัฒนาทักษะ แล้วก็คุณทำเป็นทุกอย่าง มันจะทำให้คุณมีทางเลือกค่ะ แล้วทางเลือกนั้นจะมาก็ต่อเมื่อคุณพร้อมที่จะเปิดรับมัน เพราะฉะนั้นวันนี้การทำงานเพื่อเพิ่มทักษะทำให้ตัวเองเป็นหลายๆอย่างในเวลาเดียวกัน คุณจะมีโอกาสมากกว่าคนอื่นค่ะ ข้อสอง คุณต้องเลือกเพื่อนที่จะคบค่ะ การมีเพื่อนที่ดี การมีเพื่อนเป็นบัณฑิต หรือการมีเพื่อนที่จะพาเราไปสู่แนวทางที่ดีนั้น มันจะทำให้เราอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีค่ะ ทำไมคนรวยถึงคบแต่คนรวย เพราะคนรวยเขาจะพูดเรื่องเดียวกัน ทำไมคนถังแตกถึงคบแต่คนถังแตก เพราะพูดเรื่องเดียวกันรู้เรื่อง แต่ถ้าวันนี้คุณอยากรวย คุณมีเพื่อนที่เป็นคนรวย หรือยังไม่มีก็ตาม คุณก็ต้องแสวงหาค่ะ คุณต้องหาตัวอย่าง หรือว่าหาคนที่คุณจะสามารถไปเลียนแบบชีวิตเขาได้ สมมุติว่าคุณอยากรวย คุณก็ต้องไปคบกับคนรวย หรือใช้ชีวิตให้เหมือนกับคนรวย ถ้าคุณอยากรวย แล้วคุณไปคบคนที่ไม่รวย หรือคนที่ไม่มีเงิน หรือคนที่เป็นหนี้ คุณคิดว่าจะมีวิธีการให้คุณรวยได้ไหมคะ ก็ไม่มีใช่ไหมคะ ก็เหมือนกับเวลาที่คุณเป็นหนี้ คุณอยากปลดหนี้ แต่คุณไปถามคนที่เป็นหนี้อยู่ เขาก็จะบอกให้คุณไปกู้หนี้มาเพิ่ม กู้กู้บัตรโน้นโปะบัตรนี้ ถ้าคุณคบคนที่ไม่มีหนี้ คนที่มีรายได้ คนที่รวย เขาก็จะแนะนำคุณไปอีกอย่างหนึ่ง เขาจะแนะนำคุณไปหารายได้เพิ่ม แล้วเขาก็จะมีช่องทางให้คุณไป เพราะฉะนั้นการคบเพื่อนสำคัญมากนะคะ ถ้าคุณอยากรวยอยากมั่งคั่ง คุณก็ต้องไปดูว่าคนที่เขารวยเขาทำตัวยังไง เขาใช้ชีวิตยังไง แล้วเขารวยมาได้ยังไง แกะรอยเขาทำตามเขา มันจะเป็นวิธีลัดที่จะทำให้คุณรวยง่ายขึ้นค่ะ และข้อสุดท้าย คุณต้องรู้จักหารายได้เพิ่มค่ะ การหารายได้เพิ่มกับการเก็บออมเงินไม่เหมือนกันนะคะ การออมเงินไม่ได้ทำให้คุณรวยค่ะ แต่มันจะทำให้คุณรู้วิธีจัดการเงินที่คุณมีอยู่ และมันจะทำให้คุณมีเงินก้อนพอที่จะนำไปลงทุนอะไรบางอย่าง แต่การที่คุณจะรวยได้ คุณต้องหาวิธีการที่จะทำให้ได้เงินมาเยอะๆ เพราะฉะนั้นวันนี้การหารายได้เพิ่มเป็นวิธีการที่ง่ายที่สุดที่จะทำให้คุณรวยขึ้น คุณอาจจะมีคำถาม เอ้า แล้วฉันจะไปหารายได้จากไหน ง่ายๆเลยค่ะ คุณต้องเพิ่มทักษะให้ตัวเอง แล้วทักษะคุณจะได้มาจากไหน คุณก็ต้องเรียนรู้ แล้วคุณจะไปเรียนที่ไหน มีมากมายให้คุณเลือกค่ะ คุณชอบแบบไหน คุณต้องการแบบไหน คุณอยากได้แบบไหน อยากเป็นโค้ชเป็นครู อยากขายของ อยากทำออนไลน์และมีรายได้ ทุกอย่างมีให้คุณเลือกหมด เพียงแค่คุณเปิดใจ แล้วเร็วๆนี้นะคะ ครูบุ้งกับเพื่อนๆกำลังจะเปิดคอร์ส Speed ปลดหนี้ สิบเอ็กซ์ นะคะ ถ้าใครสนใจคอร์สนี้นะคะ สามารถที่จะทัก inbox มาได้เลย คุณจองก่อนคุณมีสิทธิ์ก่อนค่ะ เพราะว่าในคอร์สนี้คุณจะได้ทั้งทักษะ ได้ทั้งวิธีคิด ได้ทั้งวิธีการที่จะทำให้คุณไปลงมือทำแล้วสร้างรายได้ให้กับตัวเองนะคะ ใครสนใจทักมาได้ค่ะ คอร์สนี้กำลังจะเปิดแล้วคนที่เห็นคลิปนี้จะมีโอกาสจองก่อนคนอื่น เรารับไม่เยอะนะคะ จำนวนจำกัด เพราะฉะนั้นรีบเลยค่ะ ถ้าคุณอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น